สวัสดีครับผม เหมือนพบกับบุญหลายสายสูงนะครับ จะมาให้ทีเด็ดบอลคู่สเปอร์กับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ สเปอร์ทีมอันดับ 7ของตารางนะครับ ของพรีเมียร์ลีกนะครับ ที่2เกมหลังในลีกยังบ่แพ้แต่เวลาสุดรายการยุโรปก็รายการบ่ใหญ่นะครับส่งชุดสำรอง ผสมลงไปแพ้มาด้วยสกอร์ 2-1 ครับ แต่ถ้านับที่พรีเมียร์ลีกอย่างเดียวก็ฟอร์มยังบ่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะครับ ชนะแค่2จาก5และเป็นงานบ่ยากนะครับ เอาชนะทีมโซนตารางเท่านั้น เจองานหินก็ยังบ่เป็นผจก.ทีมนะครับ คอนเต้ก็ยังปรับทัพบ่ค่อยลงโตนะครับ แต่เกมเหย้าอย่างเดียว ถ้าบ่เจอระดับหัวตารางอย่างสเปอร์เอาตัวรอดนะครับ เก็บ3แต้มได้ตลอดชนะมากกว่าแพ้อยู่แล้ว ทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดนะครับ อยู่กลางตาราง แต่ว่าก็ก่อนเกมนี้เป็นรองหลายนะครับ ตัวเจ็บในทีมมีหลายนะครับ โอกาสพลิกยากอยู่แล้วแบบนี้ แม้ว่า2เกมหลังเสมอ1ชนะ1และเกมเยือนก็แพ้แค่เกมเดียวจาก5เกมหลังสุดนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ เกมนี้สเปอร์ต้องจัดทัพเน้นๆนะครับ เกมเหย้าเจอกับกลางๆตารางก็บ่พลาดอยู่แล้วนะครับ เลทก็บ่ได้เสียเปรียบอีหยังรุ่นสเปอร์มีโอกาสได้เฮอยู่แล้วนะครับ ฟันธงครับสเปอร์ครับน่าจะเบียดเข้าไปด้วยสกอร์ 1-0 นะครับสำหรับใครมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องบุญหลายด้วยครับ ขอบคุณครับ